ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code แปด E แปด แปด เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเค สวัสดีครับผม พี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผม เฮ้ย มาแบบแปลกใหม่นะครับ วันนี้อยู่กับผมเอเดียได้อีกแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยจะไปครับ วันนี้เราก็มาจับเป็นอ้อยสเต็ปเมโซเหมือนเราของเราเหมือนเดิม สองวันวันนี้กูเป็นอะไรวะลิ้นกูพันชิบหาย เฮ้ยเฮีย สงสัยจะกินของหวานมากเกินไปนิดนึงนะฮะ <laughs> โอเค ก็อันนี้กลับกลับมากับอ้อยเม็ดส้มเหมือนเดิมนะครับผม กดมากับเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ เมดกับโลมนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราจะตึงเปียะตึงป๊อสนอเมียงโอยหรือเปล่า มาภาษาไหนเนี่ย มาไปเรื่อยนะครับผม พูดจาไปเรื่อยนะ เดี๋ยวเราไปแท็กกลางกับเพื่อน อ้าว มึงเดินชนเวฟกูอย่างงี้กูก็ต้องแท็กนะครับผม บอกแค่นี้ <laughs> ไม่งั้นผมก็จะไม่สี่นะทุกคน โอเค ถอย ยังไม่สี่เราไม่เล่นอยู่แล้วนะครับสำหรับอ้อยนะ บอกไปทุกคลิปนะครับ บอกจนปากจะฉีกถึงรูหูแล้วทุกคน ว่าเล่นอ้อยต้องเล่นยังไงนะครับผม เออคือเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองไม่พูดดูบ้างแล้วกันว่าจะเล่นยังไงนะ เฮ้ย จะไป เดี๋ยวผมก็มาเคลียร์เลนล่างก่อนแล้วกันนะครับ มารอแก๊งอะครับผมไอ้ เขาน่าจะรู้นะ เพราะว่าผมไปแท็กเลนกลางไง เขาเลยรู้นะครับ จริงๆถ้า เอ้ย เล่นได้ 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 พี่มาแล้วจ้า มาเลย ไปไหนหรอ ไปไหนหรอไอ้เหี้ย เอามาดิ ได้หมดนะโอ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปเลี้ยวนะครับผม โอเค ถอยเพื่อน ไปฟาร์ม timing เราก่อนนะครับผม เวลาเราเล่นตัวไวๆอะครับ ผม ผมพูดตลอดแหละว่า เอ้ย จริงๆเราไม่ควรแท็ก creep นะ แต่เมื่อกี้เพื่อนผมมันมาแท็กเลนผมไง เอ้ย เดี๋ยวผมปิดได้นะ เดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกัน เล่นไปด้วยพูดไปด้วย ลำบากลำบน ย่ำกระหม่อมหนึ่งที สวย ก็เวลาเราเล่นตัวพิวๆนะ เราควรฟาร์มให้จบนะครับ แล้วเราก็ อ่าฟาร์มฟาร์มของเรานะไม่ต้องไป tag นะครับถ้าเรา tag ปุ๊บศัตรูจะรู้ทันทีเราเปิดอะไรนะครับ มาเดเฮ้ย สวย มาเดนะฮอต โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ได้กระดิกครับผมเดี๋ยวเจอกันนาคอสนาเกลือให้น้อง เขียว รอเล่นเลนกลางได้นะทุกคนป้อมบนกูแหกไปแล้วนะครับโคตรไวนะ สี่นาทีป้อมแตก แต่เขาเป็นแวนนะมาดิ กระโดดผิดทางหรือเปล่าไอ้น้อง ตายซะ โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับหา ultimate ก่อนนะทุกคน ต้องมีช็อตผมพลาดบ้างแหละตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับว่าถ้าไม่มี ulti แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเออ เดี๋ยวมาดูนะช็อตที่แบบเราอาจจะพลาดมันต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเล่นอ้อย ค่อนข้างจะห้าวจะหิว เออ อ้อยผมก็อาจจะไม่ได้บอกวิธีการเล่นอะไรมากนะครับเพราะว่า หลักๆมันก็ basic อยู่แล้วนะไม่ได้มี rune อะไรที่แบบพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับเออมันเล่นได้สายเดียวอยู่แล้วสำหรับอ้อยนะ เอ้ยเอาดิ เอาดิน้อง ย่ำไปหนึ่งทีตายโอเคเล่นแวนได้นะครับ creep เข้าผมโดดใส่นะ มาเดโอเคแวนถอยเราก็ตีบ้านนะครับผม แค่นั้นแหละเอ้า เกี่ยวไม่โดนโอเคเดี๋ยวตี Dark Slayer ให้เพื่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปรีบเล่นเท่าไหร่นะ รอเล่นกับทีมหลักๆนะครับ เล่นตัวล้วงนี่ต้องใจเย็นมากๆรอล้วง carry mage เขานะครับ อ่ะ เอ้ยเยอะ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 โอ้ยขวดน้ำหล่นโอเคก็สำหรับอ้อยนะเออตอนนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าผมหยิบอ้อยมาเพราะอะไรนะครับ ผมหยิบอ้อยมาเพราะว่าผมเจอ ยู เอ นะ เออผมเลยหยิบอ้อยมานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเพราะอะไรนะไฟก่อน ย่ำหนึ่งที ulti ออก แตกหนึ่ง สวยนะให้แตกไปสองดีกว่าแวนตาย มาเดี๋ยวเออนี่ครับมันเป็น step เป็นเชิงไอ้น้อง ก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเล่นอ้อยนะ เออผมจะโดดเข้าโดดออกอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาเลือดเราน้อยเราก็ไม่ต้องกลับบ้านด้วยนะครับนี่ครับเราก็ใช้ skill หนึ่งปาดดูดเลือดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ไปฟาร์ม timing เราเหมือนเดิม แค่นี้เลือดเราก็เต็มแล้วนะครับก็ สำหรับอ่าตัวละครอ้อยนะครับผมหยิบมาเพราะอะไรนะตอนนี้คือผมเจอ ยู เอ เว้ยแล้ว ยู เอ มันเป็นตัวละครที่ใช้ ระยะในการทำ damage ถูกไหม อ่ายิ่งมันมีระยะเนี่ยมันจะยิ่งโหดมันจะยิ่งยิงฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเราควรเล่นตัวละครอย่างเช่นอ้อยนาคอสนะครับถ้าเจอ ยู เอ นะ เจอ ยู เอ เจออิกกี้เนี่ยเราควรเล่นพวกอ้อยพวกนาคอสอะไรพวกนี้นะครับตัวที่มันเข้าถึงตัวง่ายๆนะเออเราจะเล่นได้ง่ายนะครับเราจะล้วงมันได้ค่อนข้างดีนะครับและอ้อยเนี่ยมันโหนได้หลายต่อ อย่างเห็นช็อต fight กลางเมื่อกี้ไหม ที่ผมบวก คือผมโหนไปปุ๊บโดดย่ำข่วนหนึ่งทีอะไรอย่างงี้ ulti ออกแล้วผมก็โหนกลับไปอีกทีหนึ่งเข้าใจปะเราต้องเล่นแบบนี้เข้าออกอย่างนี้เล่นเป็นแบบเหมือนแมลงวันอ่ะเออทุกคนเหมือนเรากำลังตอมขี้อยู่ประมาณนั้น <laughs> นะครับก็ พยายามเข้าออกนะ หาจังหวะเอาตัวสำคัญนะครับ ถ้าเรามีหน้าที่ล้วง carry mage แล้วก็เอาล้วง carry mage นะครับ mage ตายเอา carry ต่อนะ แต่เราแค่ต้องหาจังหวะนิดนึงนะ โอเค ได้เลยหรือเปล่า มาเดอุ้ย อ่าอันนี้เราถอยเลยนะ ผมเสีย ulti แล้วนะครับ อย่างนี้ผมถอยนะ ผมไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ รับ wave รวยๆ โอเค นี่ครับ ulti เราค่อนข้างจะ cooldown ไวนะ เดี๋ยวเราตี Dark Slayer นะครับ ผมเป็นคนชอบเปิด Dark ไวอยู่แล้วนะ เกิดปุ๊บผมตีเลยนะครับ เล่นป่า เราควรมอง minimap นะครับ ศัตรูอยู่ตรงไหนเราเล่นตรงนั้นนะครับ เอ้ย เรา เราจะทำอะไรเราควรดูนะครับ สมมุติว่า object เกิดใช่ไหมศัตรูอยู่เลนบน โอเค เราตีเลย object เลนล่างนะครับ ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยไปโฟกัสมังกรทองมังกร Dark นะครับ ได้ตัวไหนผมตีตัวนั้นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเล่นไม่ได้จับทีมห้ายังไงมันสื่อสารกันไม่เข้าใจอยู่แล้วนะครับ ยิ่ง solo rank อ่ะผมเปิดทุกตัวนะครับ ดีกว่าไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเวลาศัตรูตี Dark เราต้องรู้อยู่แล้วนะครับ เฮ้ยเล่นได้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  ย่ำไปหนึ่งทีโอเคตายไป เนี่ยโหนต่อ มาเดโอ้ flicker อีกมาเดครับ โอเค เห็นไหมผมจะเล่นเข้าออกแบบนี้นะครับ เป็นสายแมงวันตอมขี้แล้วกัน เออ <laughs> พูดให้มันดูดีหน่อยก็ไม่ได้ใช่ไหมโอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะทำพวกคลิปแบบแนววิเคราะห์บ้างดีกว่าว่ะว่าเออเกมผมจะเอาเกมแพ้มาวิเคราะห์ดีกว่าว่าแพ้เพราะอะไรนะครับ เออทำอย่างนี้ดีกว่านะ มันจะได้มีหลายๆคอนเทนต์นะครับผมโอเค ผมไม่ค่อยได้ทำคอนทงคอนเทนต์อะไรหรอกครับ ก็แค่อัดคลิปตัดมาให้เพื่อนๆชมกัน เฮ้ย โอเคออกนะครับ เจอกบ กบโดนต้มก้มโดนตบที่เอาเรื่องตายดิอย่างงี้ยีน่ารำอย่างงี้ เอาอาฟาเฮ้ย ถอยก่อนเพื่อนถอยเลย โอเคอย่างนี้แล้วถอยเลย อย่างนี้ทีมกูมั่วรอดหรือเปล่า เรารอจังหวะเซตหย่อตัวหลังนะครับ ถ้าเดินตามมาเราก็ใส่นะ เดี๋ยวมาเข้าละ ผมมาแล้วครับ เอออ่านี่ครับ ผมผมกล้าเล่นเพราะผมมี ulti นะ ถ้าผมไม่มี ulti ผมก็ไม่เล่นนะครับ แต่มันมันต้องมีจังหวะที่ผมต้องเล่นบ้างแหละ เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน <laughs> โอเค ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมว่าจะทำพวกคลิปวิเคราะห์เกมแพ้อะไรอย่างงี้นะ ผมผมเป็นคนเล่นเกมแพ้ค่อนข้าง มันก็แพ้กันอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยเล่นเกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วถูกปะเออเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าเกมนั้นมันแพ้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ผมก็อยากถามความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยนะว่าเออคิดเห็นเหมือนกันไหมเอาแบบไม่เข้าข้างกันนะครับ ผมกากก็ด่าผมกากเลยนะเม้นมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะดูว่าเออสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมคิดว่าผมถูกหรือเปล่าหรือผมผิดอะไรยังไงนะครับเออแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่คลิปนี้นะเอ้ยคลิปนี้เราก็มาผิวโชว์ผิวจัดหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค ก็ค่อนข้างตึงอยู่แล้วนะครับ จับสามนะ เพื่อนเราก็ซูพีมด้วย มาเลยเฮ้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 ย โอเค มาดิ อันแน่หลอกไอ้เอ้หลอกเฉยๆน้อง อ้าวเออเออ โอ้ยเหี้ยกูเกือบตายนะครับอันนี้กูถอยก่อนเมื่อกี้ไม่ได้หลอกนะ คือกะจะแบบเออ skill หนึ่งคง cooldown ทันนะเหี้ย เข้าไปแล้วแม่ง skill หนึ่งกูยังไม่มีนะครับโดดไม่ออกนะครับ <laughs> ยังดีที่มี ulti โดดออกมาได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป เคลียร์เลนบนแล้วกันนะครับ เพื่อความตึงความเทพเอ้ยแวนอยู่ ถอยเลยเคลียร์กลางต่อ <laughs> เฮ้ย โอ้ย ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับอ้อยอย่างที่ผมบอกไปนะว่าส่วนตัวผมเล่นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับบอกอะไรเป็นหลายๆอย่างแล้วนะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ มาแวนตายสองสลิงมาจังหวะนี้ หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบเกินโอเคแต่เราน่าจะไม่ได้บ้านมาทุกคนเพราะว่า carry เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะครับ โอเค มาดิ ช่วยได้หรือเปล่า เฮ้ยนี่โอ้โห สวย นี่ครับข้อเสียของการไม่มี ultimate นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะเออไม่ได้แบบว่าไปโยนอะไรนะครับ <laughs> คือทำให้ดูเฉยๆนะครับว่าถ้าเราไม่มี ultimate ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเออเวลาเราเข้า fight ต้องมี ulti ตลอดนะเล่นอ้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมั่นใจนะครับก็สามารถเก็บ stack ส้มแบบเหลือสามวิสี่วิเงี้ยโดด stack ส้มโดดเข้าไปข่วนแล้วก็ ulti ออกได้นะครับถ้ามั่นใจว่าจะได้ตีนะโอเค ได้เกาะเกิดมาแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ย ห้าวอ่ะกูหิวอ่ะ กูหิว <laughs> หลอกมันนะครับหลอกหลอก เราไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ dark สิบห้ากำลังจะเกิดนะทุกคนอย่าเพิ่งไป fight นะครับโซนไว้ทำ wave สูงๆไว้ก็พอนะเออถ้าเราไป fight เนี่ยเราตายสักตัวหนึ่งนี่จบเลยนะครับเสียก๊อตอาจจะแพ้ได้นะ มาดิเฮ้ยโหกบ แม่ง ไอ้กบมันหายตัวผมมองไม่เห็นมันนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเซตเคียวรอนิดนึงนะ ให้ใจเย็นเพื่อน รอเชิงมาเลยเฮ้ยเฮ้ย flick แล้วแวน flick นะครับถือว่าแวน flick นะสวย โอเค ค่อยๆเล่นไปนะฮะ ดักก่อนดักก่อน จริงๆให้เพื่อนเปิดได้แล้วเราก็รอดักได้นะครับเรามีสลิงโหนมานะครับ skill เราใช้ให้หมดเลยนะ cooldown แป๊บเดียวนะครับ น่าจะได้ละผมว่าโอเค สวยเอ้ย เฮ้ยมันหายตัวมาว่ะ เออ แจ๋ว แจ๋วเอาแม่งทั้งหมดดิ หมดตี้หมดดงไป พี่มาแล้วจ้า ulti ออกโอเคให้กบจะสวนว่ะ ยากหน่อยครับ ชนหน้าไปหนึ่งทีตายไปโอเคน่าจะได้เอ็นหรือเปล่าจังหวะนี้ เพื่อนๆยูเอะหนีทันนะครับ กบมาโอ้โห โอ้ โอ้คลิปไม่เข้าชิบหายแล้วไอ้เหี้ยอ้าวทีมกูตายหมด โยนจัดนะครับ จบดีๆโอ้ยขี้ลินสายเวทโคตรแรงนะคือมันแรงเว้ยแต่ผมผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ค่อยชอบ อีลินสายเวทถ้าเล่นเป็น carry นะ ถ้าเดี๋ยวผมมีคลิปแหละเดี๋ยวผมเอาพวกคลิปที่ผมแบบเจออ่ะอ่า เฮอีลินสายเวทมาแล้วกันนะครับเออว่าเล่น carry อะผมแทบไม่แพ้เลยนะบอกตรงๆเอาจริงๆ อาจจะแพ้เลนเว้ยแต่ fight อะไม่แพ้แน่นอนนะครับรับประกันได้ เฮ้ย โอเคจังหวะนี้กูถอยก่อนแล้วกันโหนไปพัก แล้วบอกเพื่อนกัน <laughs> ก็นั่นแหละผมผมค่อนข้างจะ anti เพราะว่า มันช่วยอะไรผมไม่ได้เวลาผมเล่นป่าอย่างเงี้ย เวลาผมตี object กับผมต้องการ damage ที่แรงๆมาช่วยผมตี object ไวๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะผมเป็นคนเปิดไว้ไว้เปิดแบบลักเปิดเข้าใจปะเปิดไม่ให้ฝั่งตรงข้ามรู้ตัวเออ พอ carry เรามัน damage ไม่มีมันก็ ช้าทุกคนโอเคอุ้ยนาคอสตายไปแล้วนะครับจังหวะนี้ รอโดดเข้าได้นะน่าจะอยู่ในพุ่ม เฮ้ยโอ้โหพุ่งไม่โดน ไอ้ที่นี่ก็แรงเหลือเกินนะครับโอ้โหกูจะตาย กูไม่เคยหวั่นมาดิ โอเคเพื่อนได้หรือเปล่าเคลียร์ผมแตกไปแล้วนะจังหวะนี้ฮะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางไอ้เคลียร์ล่างก่อนนะกัน หาเลือดก่อน โอเคกบมาหรือเปล่าเนี่ยเฮียกูถอยก่อน กบอยู่กลางนะโอเคก็น่าจะจบเกมนะครับสำหรับตานี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เดินเกมแบบตึงเปียตึงปอสนอเมียงอย ค่อนข้างตรึงอะครับผมโอเค ตึงจัดเลยนะสกอร์เรามาสิบสามเจ็ดนะครับผมแต่ผมว่า ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรนะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ เอ็ม วี พี ไว้เล่นถ้าเล่น safe แบบเนี้ย ผมจะเล่นได้ เอ็ม วี พี ยากมาก โอเคก็ จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอ้อยเม็ดส้มนะ ก็เทคนิคไม่มีอะไรมากครับอย่างที่ผมบอกนะผมก็ไม่ได้มาแนะนำ rune item พลังแฝงอะไรของอ้อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันก็มีแต่พลังแฝงเดิมๆนะครับ rune เดิมๆ item ก็เซตเดิมส่วนใหญ่ item ของพวกป่าอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนแค่แบบเจาะเกราะดาบอึดแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็ถ้าเราเจอตัวเวทหนาๆหลายๆตัวเราอาจจะสู้ไม่ไหวแล้วก็อาจจะออกทอยมาก็ได้นะครับมันก็ประมาณนั้นแค่นี้เลยนะครับ ตัวละครมันไม่ได้มีเซต item หรือเซต rune ที่แตกต่างไปกว่าเดิมนะครับผมก็เลยไม่ได้แนะนำอะไรนะครับก็จะเป็นแค่วิธีการเล่นวิธีการเดินเกมนะครับให้เพื่อนๆลองวิเคราะห์แล้วก็ลองดูกันดูนะครับว่า มันเป็นประมาณไหนนะตอนนี้เราก็แบกทีมอะครับผม สิบสามเจ็ดนะครับโคตรตึงอ่ะเออไปแล้วน้องๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ